สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการนำจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เดินเก็บขยะถุงพลาสติก ขวดพลาสติกริมเขื่อนป่าชายเลน หัวหน้าสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการนำจิตอาสาสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี พ.ศ. 2567 และวันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนประจำปี พ.ศ. 2567 World Day of Road Traffic Victim และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เดินเก็บขยะถุงพลาสติก กระป๋องเครื่องดื่มขวดพลาสติกและขยะทั่วไป เพื่อให้ดูสะอาดและเหมาะแก่พื้นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำพร้อมรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ทราบพิษภัยจากขยะบริเวณแนวชายฝั่งริมเขื่อนป่าชายเลนณสถานตากอากาศบางปูถนนสุขุมวิทตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยมีจิตอาสาสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน50คน
แล้วนับ 1 2 3 แล้วเฮ้ชูกำปั้นนะครับ 1 2 3 เฮ้ ครับวันนี้สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการพาน้องๆจิตอาสานะครับของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการนะครับมาร่วมในการเดินรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยแล้วก็รณรงค์ ป้องกันภัยนะครับ อุบัติเหตุรถอุบัติเหตุในช่วง 2568 ปีใหม่นี้นะครับนะแล้วก็พาน้องๆนะครับมาทำความสะอาดป่าชายเลนโดยการ เก็บขยะนะครับเก็บขยะแล้วก็ ดูแลนะครับป่าชายเลนเพื่อให้ ป่าชายเลนมีความสะอาดยิ่งขึ้นครับน้องๆวันนี้น้องๆมาทั้งหมดประมาณ 40-50 คนครับผม
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน